สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ พบพ้อกันอีกคือเก่าครับผมกับผมบ่าวโจ๊ก in Japan นะครับอยู่ในช่วงตามฮอยอีสานครับ มื้อนี้เฮากะสิมาพูดเรื่องราวภาค2นะครับของ ตำนานทุ่งกุลาร้องไห้นะครับเนาะ เว้าหลายใหญ่ห้างครับ ต่อจาก ความเดิมตอนที่แล้วกันเลยครับ กล่าวถึงนกอินทรีครับที่มากิน ปลานะครับมากินสัตว์ที่อยู่ในหนองน้ำนะครับ ก็ได้กินเป็นเวลาครึ่งเดือนนะครับตามที่เคยเล่าไปแล้วนะครับก็ได้ขึ้นไปหาพระอินทร์นะครับไปเข้าเฝ้าพระอินทร์แล้วก็ทูลถามว่าหนอว่าต่อไปนี้จะให้ข้าพเจ้ากินหยังเอาง่ายๆคือไปขอรับรางวัลนะครับ จากพระอินทร์นะครับพระอินทร์ก็บ่รู้สิตอบว่าจังใดนะครับ ก็เลยบอกไปว่า ให้ นกอินทรีสองผัวเมียเนี่ยไปฝันกินเอานะครับฝันว่าได้กินหยังก็ให้ไปกินตามนั่นนะครับนกอินทรีสองผัวเมีย ได้กลับไปถึงที่พักถึงบ้านถึงเมืองแล้วนะครับมื้อหนึ่งก็ได้ฝันนะครับฝันว่าได้กินพญาช้างสารนะครับ หลังจากนั้นนะครับพญา นกอินทรีสองผัวเมียนะครับ ก็ได้พากันไปสู่ดงใหญ่นะครับเป็นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของทะเลสาบนะครับ ซึ่งดงนี้นะครับดงที่สร้างอยู่ตรงนี้เขาเอิ้นว่าดง น้ำเปียกนะครับ โดยที่ ดงน้ำเปียกนี่นะครับถ้าเป็นภาษาเขมรเขาเอิ้นว่าสตึกนะครับ สตึกก็แปลว่าเปียกน้ำนะครับ ในปัจจุบันนะครับดงสตึกนะครับตั้งของอำเภอสตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็อยู่ในละแวกติดกันกับอำเภอ สุวรรณภูมินะครับมีช้างอยู่มากมายนะครับในบรรดานั่นก็มีพญาช้างสารนะครับมื้อหนึ่งนะครับนกอินทรีก็ได้มาหาพญาช้างสารนะครับแล้วก็บอกว่า มื้อนี้ข้าสิมากินเจ้านะครับพญาช้างสารก็ตกใจว่าเป็นหยังคือสิมากินนะครับพญานกอินทรีสองผัวเมียก็เลยบอกว่า พระอินทร์เป็นคนสั่งให้มากินนะครับแต่พญาช้างสารก็คิดว่าพระอินทร์บ่น่าสิให้มาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับเนาะ ก็เลยได้ขอโอกาสขอเวลาก่อนขอไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ก่อนนะครับ ขอเวลาผัดไปมื้อนึงนะครับพญานกอินทรีสองผัวเมียก็ให้โอกาสนั่นนะครับ พญาช้างสารเลยใส่ให้พญาช้างเข้าครึ่งนะครับขึ้นไปถึง สวรรค์นะครับเพื่อไปเข้าเฝ้าพระอินทร์นะครับ พอพญา เข้าครึ่งนะครับขึ้นไปถึงสวรรค์แล้วก็ไปเอ่ยถาม พระอินทร์นะครับว่าข้าแต่เทพผู้เป็นใหญ่ในบรรดาเทพทั้งหลายนะครับ ท่านได้บอกให้พญาอินทรีสองผัวเมียไปกินพญาช้างสารบ่ พระอินทร์เพิ่นกะ บ่รู้สิตอบว่าจั่งใดนะครับก็เลยบอกว่าบ่ได้บอกเพียงแค่ว่าให้ไปฝันกินเอา ฝันได้กินหยังก็ไปกินตามนั่นนะครับ พญา ช้างเข้าครึ่งก็เลยว่าอ้าวถ้าจั่งซั้น ถ้าหม่อมฉันฝันว่าได้นอนกับนางอัปสร ก็แสดงว่าสามารถที่สิเข้าไปนอนนำได้ตี้ซั้น พระอินทร์ก็บ่รู้สิว่าจั่งใดคันสิให้นอนนำก็ย้านเสียเปรียบนะครับเนาะ คันสิบ่ให้นอนนำก็สิเป็นการเสียสัตย์นะครับพระอินทร์ก็เลยตัดสินใจว่า บ่ตอบนะครับเงียบแต่ก็เอิ้นนางธิดาออกมาฟ้อนนะครับมาฟ้อนรำให้ พญาช้างเข้าครึ่งเบิงนะครับ ก็ธรรมดาครับผู้ชายเห็นของสวยๆงามๆนะครับกะเบิงตั้งใจเบิงนะครับโดยความอ่อนช้อยสวยงามของเหล่าเทพธิดานะครับก็เลยเผลอหลับไปนะครับ ลืมฮอดหมู่นะครับเผลอหลับไป พอดีตัดภาพมาทาง พญา นกอินทรีสองผัวเมียนั่นนะครับ กะท่าจนฮอดมือหนึ่งแล้วกะยังบ่ทันมานะครับ กะเลยได้ทำการกินพญาช้างสารตัวนั้นนะครับ กะพญาช้างสารตัวนั้นกะถึงฆาตนะครับพอกินแล้วนะครับกะคือสิตัวใหญ่ครับกินบ่เบิดเอาตีนช้างไปถิ่มไว้ที่ดงศรีภูมินะครับ กะเป็นชื่อว่าดงท้าวช้างนะครับปัจจุบันก็คือที่ตั้งของอำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คาบเอาหัวช้างนะครับไปถิ่มไว้แถวบ้านหัวช้างนะครับซุมื้อนี้ก็เอิ้นกันว่าบ้าน หัวช้างนี่ครับ ต่อมานะครับก็ได้เป็นอำเภอที่ตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับก็คืออำเภอหัวช้างนะครับ ครั้งต่อมาท้าวพรหมสุวรรณธาดานะครับก็ได้ย้ายเมืองใหม่นะครับมาอยู่เป็น อำเภอจตุรพักตรพิมานนะครับ เมื่อนกอินทรีนะครับ พญานกอินทรีได้กินพญาช้างสารตามที่ฝันไว้แล้วนะครับก็เกิดความกำเริบเสิบสานนะครับขึ้น อยากสิกินมนุษย์บัดนี้อยากสิกินคนอยากสิกินสัตว์ต่างๆนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เกิดความเดือดร้อนนะครับ ชาวบ้านชาวซองก็บ่กล้าออกบ้านออกเมืองเพราะว่าก็ย้านนกอินทรีคาบไปกินว่าต่อไปที่นี่ นะครับกล่าวถึงพระพุทธเจ้านะครับเพิ่นก็ นั่งสมาธิและก็ใช้ญาณนะครับส่องดูความสารทุกข์สุขดิบของมวลมนุษย์นะครับ จนได้ไม่ทราบเรื่องนี้นะครับได้ตรัสกับ พระโมคคัลลานะนะครับพระโมคคัลลานะนี่นะครับ เป็นพระที่เก่งด้วยฤทธิ์ญาณนะครับของเป็นถือว่าเป็นศิษย์เอกทั้งเกี่ยวกับอิทธิฤทธิ์นะครับของพระพุทธเจ้าเลยก็ว่าได้นะครับ กะ พอรับคำจากพระพุทธเจ้าแล้วพระโมคคัลลานะนะครับก็ได้เหาะนะครับได้จีวรกับได้บาตรนะครับเหาะมาที่ ทุ่งท้าวสารนะครับ ก็ได้มาพักอยู่ดงท้าวสารนะครับก็เลยได้เข้าญาณเตโชกสิณนะครับเพ่งนะครับให้เกิดไฟขึ้นนะครับเดือดร้อนไปจนฮอด ความร้อนนะครับก็แผ่ไปถึงนกอินทรีนะครับ พญานกอินทรีสองผัวเมียนะครับก็ทนบ่ได้นะครับ ก็ได้กรีดร้องนกสิโตใหญ่ขนาดใดครับคิดว่าฮ้องขึ้นมานี่เฮ็ดให้ พญานาคนะครับที่อยู่ใต้บาดาลนี่สะเทือนนะครับตกอกตกใจนะครับได้พากันพ่นพิษออกมานะครับมืดฟ้ามัวดินนะครับเฮ็ดให้เกิดความเดือดร้อนระลอกสองนะครับแก่มวลมนุษย์นะครับแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ คือไผถืกพิษนี่ถ้าเขาถืกตาเต็มๆนี่ถึงขนาดว่า ตาฟงออกมานะครับลูกตากระเด็นนะครับพิษสิร้ายแรงขนาดไหนนะครับของพิษของพญานาคนี่นะครับตาที่กระเด็นออกมานะครับต่อมาก็ได้ตั้งมาเป็นชื่อ บ้าน ตาเด่นนะครับแต่ก็ปัจจุบันได้เพี้ยนมาเป็นบ้านตาเนนนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องพิษของพญานาคนะครับยังบ่จบอยู่แค่นั้นนะครับเพราะว่าพิษของพญานาคนี้มีรสเค็มยิ่งกว่าเกลือนะครับ พระโมคคัลลานะนะครับก็เล็งเห็นเหตุการณ์นะครับดังกล่าวนะครับก็เลย เพ่งญาณเตโชกสิณนะครับเกิดเป็นเปลวไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับไปปิดปากบ่อของพญานาคที่พ่นพิษออกมานะครับเป็นฮอยตีนของพระโมคคัลลานะนะครับยาว1เมตรนะครับกว้าง40เซนนะครับบริเวณบ่อพันขันนะครับ และอธิษฐานให้ตีนขวานี้เหยียบ ชายจีวรนะครับห่างจากมงที่ว่านี้นะครับ1กิโลนะครับตรงปากน้ำลงไปแม่น้ำเสียวนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับราชการก็ได้ปิดปากบ่อนะครับปิดกั้นนะครับเฮ็ดเป็นฝายนะครับ ฮอยพระบาทฮอยตีนสองฮอยนี้เราก็บ่สามารถที่สิเห็นได้แล้วนะครับ และต่อมานะครับพระโมคคัลลานะก็ได้อธิษฐานให้จีวรนี่กลายเป็นหินนะครับและก็ภายในหินนั่นนะครับ หินนี่ก็แปลกครับเป็นรูปคือจัง จีวรนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับและก็มีฮอยแตกของหินนี่ ยาวประมาณ9นิ้วนะครับมีความลึกประมาณ8นิ้วนะครับ มีน้ำไหลออกมาประจำนะครับชาวบ้านก็เลยเอิ้นว่าน้ำสางโคกนะครับ มีลักษณะคือจังอัน โคกตำเขาสมัยก่อนนะครับ และบริเวณแถวๆนั้นนะครับก็ได้ชื่อว่าบ่อพันขันคำว่าพันขันนี่บ่แม่นว่าเอาขันไปตักพันเทื่อเด้ครับ คือ จีวรนี่เอิ้นเป็นขันเนาะครับเนาะ จีวรนี่เอิ้นเป็นขันก็คิดว่าพระโมคคัลลานะเพิ่นสิ ใหญ่ขนาดใดนะครับใช้จีวรนี่ถึงพันขันนะครับ ปกตินี่ คนทั่วๆไปก็8หรือ9ขันนี่แหละครับถ้าผมจำบ่ผิดนะครับเนาะหลังจากที่ปราบพญานาคเสร็จแล้วนะครับพระโมคคัลลานะก็บ่ได้กลับมา พื้นแผ่นดินสุวรรณภูมิอีกเลยนะครับ จนกระทั่ง พระโมคคัลลานะได้นิพพานไปนะครับข่าวการนิพพานของพระโมคคัลลานะนะครับก็ทราบถึงพระเถระที่อยู่ในเขตของ สุวรรณภูมินะครับดงท้าวช้างนะครับ ก็ได้ไปอัญเชิญอัฐิของพระโมคคัลลานะนะครับนำมาไว้ที่วัดกลางนะครับอำเภอสุวรรณภูมินะครับ ปัจจุบัน เจดีย์ก็ยังคงมี ให้พบเห็นอยู่นะครับใครที่อยู่ใกล้อำเภอสุวรรณภูมินะครับหรือว่าจังหวัดร้อยเอ็ด ต้องการสิไปกราบไปไหว้นะครับ สามารถไปได้นะครับอยู่ที่วัดกลางอำเภอสุวรรณภูมินะครับ ไปหาง่ายครับถามไผเพิ่นรู้จักเบิดนะครับเนาะ ต่อมานะครับเฮาย้อนกลับไปถึงท้าวหาดคำโป่งนะครับเนาะ กะ ผู้ใดยังบ่ทันได้เบิ่งนะครับกะย้อนกลับไปเบิ่งได้นะครับ ใน EP ก่อนหน้านี้นะครับ กล่าวถึงท้าวหาดคำโป่งนะครับ แล้วก็หลานเพิ่นนะครับท้าวอุทธรนะครับพอหลังจากที่ได้นาง แสนศรีและก็นางคำแพงมาแล้วนะครับ ทั้งสองท้าวนี่ก็เกิดขัดแย้งครับญาติผู้สาวกันว่าต่อไปญาตินางแสนศรีนะครับ ก็ได้เกิดการสู้รบขึ้นระหว่างสองบ่าวนี้นะครับ แต่ ท้าวหาดคำโป่งนะครับ ได้พลาดพ่ายแพ้แก่หลานเจ้าของนะครับถูกฟันคอขาดนะครับ จึงได้เกิดเป็น ตำนานผี หัวแสงนะครับ ที่ผมได้เกริ่นหัวข้อไว้ตั้งแต่ EP ที่แล้วนะครับเนาะ หรือผีทุ่งสีภูมินะครับผีอันนี้นะครับสีสมัยก่อนนี่ผู้ใดเดินทางคนเดียวยามมื้อค่ำมื้อคืนนี่สิเห็นนะครับ หัวนี่พุ่งขึ้นมาเป็นแสงนะครับ คือจังตะเกียงเจ้าพายุนะครับ เหตุให้เป็นความหวาดกลัวของคนสมัยก่อนที่ว่าเดินทางไปไสมาไสคนเดียวนะครับ ต่อมานะครับก็ เจ้าเมืองจำปานาคาบุรีนะครับก็ได้ทราบข่าวเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ได้เกิดความสงสาร ลูกกับหลานนะครับ พานะครับ พาลูกเขยก็ว่าได้ลูกเขยนะครับ กับ ลูกสาวกลับคืนเมืองนครนะครับ แล้วก็ให้ไพร่พลมาปกครองนคร แล้วก็ให้มา ตั้งเมืองอยู่ที่ดงท้าวช้างนะครับเนาะก็คือเมืองสุวรรณภูมิซุมื้อนี้นะครับ ก็ถ้าเรื่องเล่าวนี้เป็นความจริงก็แสดงว่าลูกหลานทั้งเมืองสุวรรณภูมิก็เป็นลูกหลานนะครับของ นางแสนศรีครับกับท้าว อุทธรนะครับ ก็เป็นอันว่าจบคลิปนี้นะครับ ลงขาดตกบกพร่องจังใดนะครับเว้าติดๆขัดๆจังใดก็ขออภัยด้วยครับเด้อ ร่างกายก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับ ผิดตกขออภัยครับถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยครับเด้อพี่น้องท่านใดมีความคิดเห็นจังใดนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเนาะ สุดท้ายนี้ท้ายที่สุดนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ จงดลบันดาลให้พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับ เดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยนะครับ คิดเงินได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับ พี่น้องท่านใดอยากฟังเรื่องหยังนะครับ คอมเมนต์บอกกันทางล่างนี้ได้เลยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องอำลาพาจากกันแล้วนะครับ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ